ครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ พบกันคลิปนี้ครับกับการสรุปตารางคะแนนไทยลีก 2 นัดปิดฤดูกาลครับประจำฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ครับผม เช่นเคยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ตารางคะแนนไทยลีกแบบนี้ครับก็อย่าลืมสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยครับผม ก่อนไปดูสรุปตารางคะแนนไทยลีก 2 ประจำฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ครับเรามาดูผลการแข่งขันของสัปดาห์สุดท้ายกันก่อนเลยครับ คู่แรกครับพัทยายูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายศรีสะเกษยูไนเต็ดไป0-1 คู่ธรรมพลังการ FC เปิดบ้านเสมอกับลำปาง FC ไป0-0 คู่ธรรมาจันทบุรี FC เปิดบ้านเสมอกับตราด FC ไป2-2 คู่ธรรมาโปลิศเทโร FC เปิดบ้านเอาชนะชัยนาทฮอร์นบิลไป2-1 คู่ธรรมาสุพรรณบุรี FC เปิดบ้านพ่ายชลบุรี FC ไป0-1 คู่ธรรมานครศรียูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเกษตรศาสตร์ FC ไป2-1 คู่ธรรมาเชียงใหม่ FC เปิดบ้านเสมอกับแพร่ยูไนเต็ดไป1-1 และคู่สุดท้ายครับอยุธยายูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะบางกอก FC ไป5-1 ทำให้สรุปตารางคะแนนไทยลีก 2 ประจำฤดูกาล 2024 ถึง 2025 เป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ 1 ครับชลบุรี FC ผลต่างประตูได้เสียบวก 26 มี 63 คะแนน อันดับที่ 2 อยุธยายูไนเต็ดผลต่างประตูได้เสียบวก 27 มี 60 คะแนน อันดับที่ 3 แพร่ยูไนเต็ดผลต่างประตูได้เสียบวก 23 มี 58 คะแนน อันดับที่ 4 พลังการ FC ผลต่างประตูได้เสียบวก 17 มี 52 คะแนน อันดับที่ 5 มหาสารคาม SBT FC ผลต่างประตูได้เสียบวก 5 มี 48 คะแนน อันดับที่ 6 ลำปาง FC ผลต่างประตูได้เสียบวก 9 มี 48 คะแนน อันดับที่ 7 เกษตรศาสตร์ FC ผลต่างประตูได้เสียลบ 1 มี 45 คะแนน อันดับที่ 8 บางกอก FC ผลต่างประตูได้เสียลบ 8 มี 45 คะแนน อันดับที่ 9 นครศรียูไนเต็ดผลต่างประตูได้เสียลบ 1 มี 44 คะแนน อันดับที่ 10 ศรีสะเกษยูไนเต็ดผลต่างประตูได้เสียลบ 10 มี 41 คะแนน อันดับที่ 11 โปลิศเทโร FC ผลต่างประตูได้เสียลบ 9 มี 40 คะแนน อันดับที่ 12 เชียงใหม่ยูไนเต็ดผลต่างประตูได้เสียลบ 7 มี 40 คะแนน อันดับที่ 13 จันทบุรี FC ผลต่างประตูได้เสียลบ 11 มี 38 คะแนน อันดับที่ 14 ชัยนาทฮอร์นบิลผลต่างประตูได้เสียลบ 5 มี 35 คะแนน อันดับที่ 15 ตราด FC ผลต่างประตูได้เสียลบ 13 มี 33 คะแนน อันดับที่ 16 พัทยายูไนเต็ดผลต่างประตูได้เสียลบ 15 มี 32 คะแนน และอันดับที่ 17 สุพรรณบุรี FC ผลต่างประตูได้เสียลบ 30 มี 22 คะแนน และทีมเลื่อนชั้นอัตโนมัติครับผมมี 2 ทีม อันดับแรกครับแชมป์ครับผมชลบุรี FC อันดับที่ 2 ครับอยุธยายูไนเต็ดครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับผม และ 2 ทีมที่ตกชั้นไปเล่นที 3 ครับก็จะเป็นอันดับที่ 16 ครับพัทยายูไนเต็ดแล้วก็อันดับที่ 17 ครับสุพรรณบุรี FC และฤดูกาลถัดไปครับก็จะมีทีมเลื่อนชั้นขึ้นมา 3 ทีมครับก็จะเป็น ครบ 18 ทีมเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ทีมเล่นเพย์ออฟ4ทีมครับที่ลุ้นอีก 1 ทีมครับที่จะขึ้นที1ครับผม โดยอันดับที่ 3 ครับแพร่ยูไนเต็ด อันดับที่ 4 พลังการ FC อันดับที่ 5 มหาสารคาม SBT FC และอันดับที่ 6 ครับลำปาง FC โดยการเล่นเพย์ออฟครับก็จะเตะเย้าเยือนครับผมหาผู้ชนะจนได้อันดับที่ 1 ครับแล้วก็จะเป็นอันดับที่ 3 ที่ขึ้นเลื่อนชั้นไปเล่นที1ครับ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันครับแล้วก็ ผลการแข่งขันครับก็จะแจ้งในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับผล Play Off ของทั้ง 4 ทีมครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ